สวัสดีครับเดมาถึงจั่วเลยอ้าวดูซะก่อนเลย วันนี้เดี๋ยวมี marking หน่อย ชี้ตำแหน่งหน่อยวัดตึก ได้ อันนี้ก็ test เป็ดของ น้องเก่งนะที่เขาให้ผมมาเนี่ยผมก็มาลองที่นี่อีกครั้งหนึ่ง ก็โอเคนะ แต่ว่าวันนี้กุ้งมันไม่เข้าทางผมนะ โอ้ไม่ค่อยได้เท่าไหร่อะ ได้น้อย อยากได้แหวนทอง ก็เลยมา น้องใหม่ก็บอกว่าเนี่ยที่นี่เขามีแหวนทองนะพี่นะลุ้นแหวนทองนะ ผมก็เลยมาเลยนะ โปรหนึ่ง400แต่ตกไม่ถึงกลับก่อน เดี๋ยวดูว่าวันนี้เราจะเป็นไงนะ ก็มาบ่อนี้แต่ก่อนนี้ตอนผมมาครั้งแรกนะก็ชื่อบ่อตกกุ้ง100 ล้านตอนนี้ก็เปลี่ยนแล้ว เป็นบ่อตกกุ้งพันล้าน รวยขึ้นไปอีก900 ล้านเป็นพันล้าน ก็ลองดูนะผมจะได้เท่าไหร่ ตอนที่มาเทสดูเนี่ยแจ๋วเลยตำแหน่งนี้ ว่าแสงมันไม่ขึ้นไม่มากแต่พอ ตะวันคล้อยเท่านั้นแหละ แสงมาเลยแต่ก็ต้องเลยตามเลยแล้วเพราะเราไม่สามารถเปลี่ยนได้ละ ถ้าเปลี่ยนไปไกลก็มองไม่เห็นแล้ว แล้วก็เขาบอกไอ้ตรงที่ว่างเนี่ยมันก็มีคนจองแล้วด้วย เราลองดูว่าเราจะได้มากได้น้อยเท่าไหร่นะ อันนี้ได้มา 2-3 ตัวแล้วก็ลองดู ก็สนุกไหมก็สนุกนะแต่ว่ามันคือจะเหงาตรงที่มันไม่ค่อยกินเท่านั้นอ่ะ แต่เบ็ดเขาก็ใช้ได้นะเบ็ดน้องเก่งอ่ะ ถ้าเจอตัวนะวัดเนี่ย ค่อนข้างแน่นอน วัดแบบไร้ทิศทางเลยวัดขึ้นไปเลยสะบัดขึ้นไปเลย <laughs> ก็ได้ นี่ก็ ได้ตัว ได้มาได้นะ อันนี้ใกล้ๆโควิดแล้วนะ ผม เบื่อโควิดมากเลยนะมันทำให้แบบ หลายๆอาชีพเนี่ยเขาหมดไปเลยนะ เขาหมดอาชีพทำกินเลยนะเพราะโควิดเนี่ย เป็น โรคที่มันมาล้างโลกอีกทีนะ น่ากลัว ไปไหนก็เลยอย่าลืมนะฮะ ใส่แมสนะป้องกันนะ คือ ไม่เป็นดีกว่านะ อย่าเป็น แล้วถ้าเราเป็นเนี่ยเราอาจจะไปติดคนในครอบครัวนะ ติดคนที่เรารักด้วยนะมันจะลำบากยุ่งยาก เพราะฉะนั้นไปไหนก็ใส่แมสให้เรียบร้อย ป้องกันไม่ให้มัน มาถึงคนที่เรารักอะและตัวเราด้วย <laughs> ไม่ดี อันนี้ผมก็ได้หลายตัวนะ ก็ตกไป วันนี้ก็ เดี๋ยวสั่งอาหารมาทาน สั่งอาหารมาทานเขามีขายลูกปิงปองก็ ซื้อลูกปิงปองก็ได้ของว่างมาทาน ก็ พี่อะไรนะอันนี้เจ้าของร้านนะเจ้าของบ่อชื่ออะไรผมก็คุยแกก็คุยมันนะคุยผมตอน ที่ยังไม่เปิดบ่อเนี่ยคุยขำกิ้งเลย โอ้เสียดายผมลืมชื่อแกไปแล้ว <laughs> คุยกันก็ขำ เขาเป็นคนแบบ คุยแบบเปิดเผยดีอะ เนี่ยผมว่าชวนน้องซ้ายชวนน้องขวาไม่มียอมทานนะไม่มีกล้าทานมันอาจจะแบบเพราะเขาแบบไม่รู้จักเรานะเขาก็ไม่กล้านะ เราก็เลย โอ้โหพยายามทานทานทาน เราก็ถูกเขาเท่าไหร่เองเนี่ยมี 3-4 อย่างอยู่ในนั้นนะ ลูกละ20 บาทผมซื้อไป2 ลูกก็ถูก ก็สนุกส่วนมากสมาชิกที่ผมเคยเห็นในเนี่ยนะ อย่างคนแรกคนที่2เนี่ย ก็มาจากบ่อตกกุ้ง TMM ตอนนี้ TMM เขาก็เลิกแล้วนะ น้องใหม่เข้ามาทำที่นี่แล้ว ก็ ที่นู่นเขาปิดไปเลยปิดถาวรเขาบอกจะ ทำเป็นหอพงหอพักอะไรไปละไม่ทำละ ปัญหาเยอะ ก็เลย ไม่ได้ไปตกเลยนะที่นู่นก็ชอบนะเป็นบ่อที่ผมชอบนะจริงๆจะได้ สนุกนะที่นั่นว่าไป ได้ไหมหลุดไหม ไม่หลุดนะ ก็ไม่มีอะไรเลยมีเบ็ดน้องเก่งมาแล้วก็ คัน แค่นั้น หัวช่วงหัวเชื้อโอลิวันยังไม่เอามาเลย <laughs> ยังไม่เอามาให้ผมเลยนะ เขากลับไปแม่เขาป่วยเขาไปดูแม่เขาสงสัยติดโควิดอะไรด้วยป่ะเนี่ย ก็ อีกสักพักก็ไล่ปิดบ่อหมดแล้ว อย่างวันที่ผมกำลัง พากเนี่ย บ่อเขาปิดหมดแล้วนะไม่มีแล้ว เราก็ ไม่ได้ไปไหนละตอนนี้เราก็นั่งทำ เบ็ดของเรานะ อีกหน่อยผมก็จะมี ผลิตภัณฑ์ผมเองละ เบ็ดของผมออกมาขายเองละอันนี้เป็นของณเดชน์ละ แต่ก็จะขายคู่กับโอลิวันไปละ ว่า เบ็ดทุกเบ็ดอ่ะมันก็จะมีจุดอ่อนของมัน เหมือนกับของโอลิวันก็อาจจะมีจุดอ่อน อย่างหนึ่งของผมเองก็อาจจะมีจุดอ่อนอย่างหนึ่งคือไม่มีเบ็ดไหนที่มันสมบูรณ์แบบได้หมดทุกรูปแบบนะ เพียงแต่เราต้องสังเกตว่าเราจะใช้อะไรดี เดี๋ยวรออีกนิดนะฮะรอให้มันเปิดก่อนนะตอนนี้ก็นั่งทำไปก่อนนะ เดี๋ยวเราจะเอาของเรามาขายบ้างแหละ แต่เราไม่คิดว่าจะขายหรอกผมก็คิดว่าจะช่วยโอลิวันอะไรเงี้ย บอกนะขายเลยนะทำนะทำ เขาสอนผมนะแล้วให้ผมนะทำ ผมบอกเอางั้นเหรอ นะทำนะทำนะทำขายคู่กับผมเนี่ย อ๋อโอเค นี่น้องคนที่นั่งข้างผม ได้แหวนทอง โอ้ดูสิเนี่ย เราเนี่ยเขียวเลยบอกโอ้กุ้งไม่ค่อยได้เนาะ แหวนทอง น้องก็ได้ไปแล้ว น้องที่นั่งข้างๆเมื่อกี้เนี่ย นี่เขาเดินข้ามไปให้เพื่อนๆเขาที่ฝั่งนู้นดู เราก็ ตอนนี้มันก็4 ทุ่มกว่านะจะ5 ทุ่ม5 ทุ่มเกือบ5 ทุ่มแล้ว ผมก็เลยว่าตัดสินใจว่า ถ้าเรามันก็ทองไม่มีลุ้นแล้วเนาะ แล้วก็ กุ้งเราก็ได้ไม่ค่อยเยอะกุ้งมันยุงกัดด้วยก็เลยว่า อีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวดูที่จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม มันก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง <laughs> คือมันไม่เข้าทางผม นะมันไปเข้าทาง หัวบ่อเนี่ย แล้วก็ไปเข้าทางนู้นเลยนี่ใครมาล้อเลียนเรา จะเอากุ้งมาหยอด แล้วก็ไปเข้าทางนู้นเลยนู่น ฝั่งนู้น ก็เลย ไม่ได้จริงๆแล้วดูถ้าทางจะเราจะไม่ได้อะไรละ ผมก็เลยตัดสินใจว่าเอาเก็บของดีกว่าเรากลับเลยแต่ก็เจอเพื่อนหลายๆคนนะที่เคยตกที่ TNM เนี่ยอย่าง คนที่สองเนี่ยเขาจะนั่งข้างผมตรงข้ามผมเสมอนะ ที่ไปตกบ่อ TNM ปัญญาเขาก็ใส่เสื้อสีเหลืองนะ นะ วันนี้ก็ได้เยอะกว่าผมนะรู้สึกจะได้เยอะผมก็ได้ประมาณ ไม่ถึง10ตัว9ตัว9ขีด ทั้งวันเลยเนี่ย6ชั่วโมง ยอมแพ้วันนี้ เนี่ยไป 2-3 บ่อแล้วเป็นอย่างนี้ <laughs> กุ้งไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่เลย น้ำคงเย็นเจี๊ยบนะหวานเจี๊ยบ แต่ก็ไม่เป็นไร ตกกุ้งมันก็ต้องมีบ้างนะวันที่เราได้วันที่เราไม่ได้อะไรเงี้ย ถ้ามดลูกมันไม่เข้ามาหาเราอ่ะเราก็ วันนั้นก็ให้สังวรไว้ ไม่ได้แน่นอน ไม่กินกุ้งเอามาม่า แต่ก็กุ้งเขาก็ถือว่าโอเคมาตรฐานนะเพราะ9ตัวเข้าขีด ถ้าอย่าง10ตัว9ขีดเนี่ยแต่ว่าเล็กไปนิดนึง8ตัว9ขีดแล้วโอเคยอด นี่9ตัว นะมันก็เกือบจะ10เกือบจะขีดนึงนะแต่เรา เฮ้ยเกือบจะโลนะแต่เราไม่เอาเพราะมันไม่ถึงเราก็ตัดทิ้งไปไม่สนใจ อันนี้พี่ก็น่ารักนะ ครับสวัสดีครับ วันนี้เราไปบ่อตกกุ้งพันล้านนะ <laughs> ชื่อยิ่งใหญ่เลย ก็คือจริงๆแล้ว ไม่รู้หรอกครับ น้องใหม่อ่ะคนที่เป็น น้องเป็นหลานนะน้องหรือหลานน่ะคุณหมีอ่ะ เขา ไลน์มาบอกว่าไปไหม ผมก็ไม่รู้ว่าเขามาทำงานที่นี่แล้วไงเห็นแต่รู้ว่าทีนึงเขาปิดแล้ว ก็เขาชวนบอกเอาไหม วันนี้มีลุ้นทองเนี่ยผมว่าเอาไปไปไป ก็เลยโทรบอกน้องว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปทำงานนะ วันนี้ไปตกกุ้ง <laughs> น้องบอกเอาตกอีกแล้วบอก ก็ไม่ลุ้นทองบอกโอเคโอเค ก็ ผมก็ บ่ายโมงกว่าเนี่ยผมขับรถไปผมกลัวไงว่ามันจะติดป่าแต่ก็จำทางได้ไม่ได้บ้างกด GPS ไปมันก็พาไปตืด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 อะไรเนี่ย ก็ไปถึงก็ยังเขายังไม่เปิด2 โมงกว่าได้นั่งคุย คุณเอ๋มั้งเจ้าของนะชื่อเอ๋ ใช่เปล่าถ้าไม่ใช่ผมขอโทษนะ <laughs> ผมจำไม่ได้ ก็ได้คุยอะไรหัวเราะกันอะไรเงี้ย อ้าวจนเราก็หามุมวางกล้องแบบโอเค พอ ใกล้ถึงเวลาตกเปิดกล้องมาปุ๊บโหมองในกล้องเฮ้ยสะท้อนทำไงเดีย เลื่อนอะไรก็ไม่ได้แล้ว ก็เลยจำเป็นต้องเอาตรงนั้นแหละ เป็นแชร์ภูมิ <laughs> ในการลบ บ่อนี้ถ้าใครมาผมบอกเลยนะ เอ็นเนี่ย2 เมตร2 เมตร 10 นะถึงจะโอเค แล้วอะไรที่คือแต่ผมรู้อย่างแล้วรู้ความลับอย่างแล้วที่บอกว่า กุ้งมันไม่ค่อยเดินกุ้งมันไม่ค่อยเนี่ยผมไปเจอที่บ่อ เยอะกุ้งแล้วผมก็ทนอยู่เลยนะว่า ผมจะไม่กลับถ้าผมจะไม่ผมต้องรู้ให้ได้ว่ามันเพราะอะไร ผมก็ทนมันจนไปเที่ยงคืนแล้วเขาปิดบ่อเนี่ย เด็กก็ลากกุ้งขึ้นมา แล้วผมก็ไปดูโอ้ผมรู้ความลับแล้ว การที่กุ้งมันแบบเราตกทั้งวันเลยมันได้น้อยเพราะอะไรเนี่ยความลับมันคือว่า กุ้งมันอ่อนแอมากกุ้งมันไม่แข็งแรงเลยครับ แล้วก็มีกุ้งที่มันน็อกหรือมันตายอยู่ในก้นบ่อเนี่ยเยอะมากเนี่ย วันนั้นที่ผมตกบางใหญ่ก็เป็นอย่างเงี้ยแต่คืออันนี้ที่ผมไปเจอเองที่บ่อตกกุ้งฐานีเยอะกุ้งนะ รู้ว่าปัญหาเนี่ยอ๋อมันคืออย่างนี้ ก็เลยรู้ว่าที่นี่ก็คงเป็นเคสเดียวกัน ถ้า ลากขึ้นมาต้องมีทั้งตายทั้งอ่อนแอไม่ค่อยดิ้นเลยจับมามันไม่ค่อย ไหวติงไม่มีการต่อสู้ขัดขืนอะไรดิ้นเดินเลยสมยอมเลยอ่ะ อ๋อลักษณะกุ้งอย่างนี้ก็ไม่รู้ว่ามันอ่อนแอที่บ่อพักหรือมันอ่อนแอมาจาก ไอ้เจ้าของบ่อที่เขาเอากุ้งมาขายก็ไม่รู้นะอันนี้เราก็ไม่รู้ได้ หรือว่ามันยังไง เนี่ยแต่รู้ว่ามันกุ้งมันอ่อนแอแหละ แต่ไม่รู้อ่อนแอตรงไหนตรงไหนทำให้มันอ่อนแอผมไม่รู้แต่รู้ว่ามัน เนี่ย มันก็คือว่า ความลับมันที่ว่าเอ๊ะทำไมกุ้งไม่ค่อยกินทำไมไม่ โอ้จะกินได้ไง จับขึ้นมาเอามือจับมันยังไม่ไหวติงเลยแต่ว่าใต้ผิวใต้เปลือกมันนะผมยังเห็นมันอะไรมันสั่นรัวๆคือยังไม่ตายอ่ะแต่ใกล้คงจะใกล้แล้วล่ะใกล้มรณภาพแล้ว ก็ไม่ค่อยแข็งแรงเนี่ยเราก็ได้รู้ไว้ว่าอ๋อ ถ้าใครจะดื้อตกก็ตกไปใครคิดว่า คงไม่ได้ตังค์เก็บตังค์แล้วตกวันหลังอ่ะ เราก็ต้องยกเลย แต่ใครบอกว่าเลือดสุพรรณต้องสู้ก็เอาสู้ไป ถ้าผมเจออย่างนี้นะ ผมจะยกเลยผมคิดว่า แต่คือไม่ได้เสียดายตังอะไรนะก็เสียดายเหมือนกันนะเราไม่ได้รวยนะ คือกลับไปนอนดีกว่า พอรู้แล้วมันเป็นลักษณะเนี้ยเรารู้แล้ว ข้างหน้าเราก็จะได้ไม่ดื้อนะ ก็เป็นลักษณะเนี้ยนะครับ ให้รู้ไว้นะว่าถ้าใครเจออย่างเงี้ยก็ตัดใจเอาเองว่าจะตกต่อหรือจะ ยก <laughs> โควิดนี่ก็น่ากลัวคือ เนี่ยเริ่มแล้ว อย่างวันเนี้ยที่ผมกำลังพูดอยู่เนี่ยโห คือมีแต่พื้นที่สีแดงกับสีเหลืองนะทั้งประเทศไทยเนี่ยไม่มีพื้นที่สีเขียวแล้วนะ มีเหลืองกับแดง มันก็เลยว่าโอ้มันจะไปใหญ่แล้วเนาะ เรา ไปหาซื้อมันกับเผือก ไว้ดีไหมซื้อเป็นต้นคงไม่ทันนะ ก็ซื้อ กอยมันเผือกเก็บไว้เนาะ ไว้ต้มกินเวลาที่เราออกไปไหนไม่ได้แล้วเนี่ย ตายแล้วต้องขุดสระเองป่ะ ขุดสระเลี้ยงปลาเองโอ้โหตายแล้ว ใส่กางเกงในตัวเดียวแบบทาซานนะ เนื้อตัวมอมแมมมอมแมมอย่างเงี้ย ปลูกบ้านบนต้นไม้โอ้ไปใหญ่แล้ว ใกล้แล้ว <laughs> ก็พูดเล่นนะ คือมันก็น่ากลัวนะมันคือไม่จบไม่สิ้นสักทีผมรู้สึกว่าผมเองก็ เริ่มวิตกนะ กลัวว่า เราไปไหนแล้วมันจะมาติดนะ แล้วก็ เศรษฐกิจมันก็ยิ่งแย่คือสงสารใครไหมสงสารที่คนที่ ค้าขายอะ คือรอบแรกเนี่ยบางคนอาชีพก็หายไปเลยเจ๊งไปเลย มารอบนี้ผมว่า ไอ้ใครที่รอดจากรอบแรกรอบเนี้ย <laughs> เจ๊งแน่ <laughs> เผาหลอกกันเนี่ยเผาจริงแน่ นะแล้วไม่รู้ว่าจะหยุดที่เมื่อไหร่แต่วันเนี้ย คือไม่มีบ่อไหนเปิดอีกแล้วนะตอนเนี้ย ปิดหมด แล้วก็ไม่รู้ว่ามันอีกนานเท่าไหร่ด้วย ที่มันจะเปิดอีกครั้งหนึ่ง เชื่อว่าคงจะ อีกเป็นอาทิตย์อาทิตย์นะแต่รอบนี้ผมไม่รู้ว่าเขาจะปิดยาวๆเหมือนครั้งก่อนป่ะนะ ต้องรอดูกันไปนะ แต่คือ เราก็ รอบที่แล้วเขาล็อกดาวน์ไงคือเขาปิดไปเลยนานเลย แล้วมันได้ผลเนี่ยผมเกรงว่ารอบนี้เขาจะปิดนานถ้าปิดนานเศรษฐกิจก็จะพัง คนมันก็จะออกมาต่อต้านรัฐบาล <laughs> จบไปใหญ่เลย ก็ไม่รู้รู้กันไปนะ ว่า เขาจะบริหารยังไงหรือจะจัดการกับมันยังไงนะ คือเมื่อไหร่ที่มันยังไม่มีวัคซีนเนี่ยมันก็ยังเป็นอะไรที่มันน่ากลัวนะเหมือนผีนะ แต่ถ้าเมื่อไหร่นะมันมีวัคซีนนะให้ทุกคนฉีดได้ จึ๊ก แล้วก็มีภูมิคุ้มกันเหมือนกับเป็นไข้หวัดใหญ่นะ นั่นแหละทุกอย่างก็จะจบ อะไรก็จะดีขึ้นยกเว้นว่า ไอ้โควิดมันกลายพันธุ์อีกอันนี้ก็ <laughs> ค่อยว่ากัน นี่นะผมจะมีเบ็ดของผมเองละซึ่งผมก็ จะทำมา ขาย แต่ตอนนี้ก็ จะเทสก่อนแต่นี้ก็หยุดคือไม่ได้แล้ว ก็ไม่เป็นไร ก็หยุดไปก่อน ไปดูครั้งหน้าว่าจะเป็นไง เดี๋ยวผมก็ถึงแม้จะเปิดแล้วผมก็จะ test ก่อน test ให้มั่นใจ เหมือนที่เรา เอาของคนอื่นเข้ามา test จนมั่นใจเลยถึงจะช่วยเขาขายอะไรเงี้ยนะ อันนี้ก็จะเหมือนกัน ผมก็จะ test จนผมพอใจว่า ไม่ได้ไปเข้าข่ายหลอกลวงใครหรือหลอกใครนะ มันจะว่ามันใช้ได้ผลจริงผมจึงจะขาย ถึงตอนนั้นก็ฝากพี่ๆเพื่อนน้องๆนะครับ ช่วยกันอุดหนุนนะ อันนี้เบ็ดณเดชน์เองนะ ยังไม่ได้ตั้งชื่ออะไรดีนะ แต่ก็ยังขายของโอลิวันนะผมถือว่าเขาก็เป็นครูผม เขาเป็นคนบอกผมเองอะนะผูกขายเลยนะผูกขาย ผมบอกเอ้าผูกขายเดี๋ยวก็ไปแย่งเธอดิ ผมไม่ไรนะผูกขาย ก็บอกน้าสู้ผมไม่ได้หรอก คนที่เขาติดผมมันเยอะ อ๋อโอเคโอเค ผมว่า จะผูกขายนะ แล้วก็ เขาก็จะเป็นคนเป็นพี่เลี้ยงผมอะคอยสอนผมนะว่าจะยังไง ก็ดีก็มันเป็นช่วงโควิด ผมก็จะผูกเก็บไว้ผูกเก็บไว้ พอ เปิดศักราชมีขายก็จะมาขาย แต่ก็ยังไม่ขายนะต้อง test ก่อน test จนพอใจแล้วค่อยขาย นะครับ ยังไงก็ฝากอุดหนุนนะ แล้วสำหรับคลิปเนี้ยผมก็ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะ ที่ช่วยกันสนับสนุนช่องมีแสบ Channel ของเรานะครับ คือกดติดตามตอนนี้มี911 คน 911 ก็เกือบจะพันแล้วนะ ก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับFC ทุกท่านสำหรับพี่ๆเพื่อนน้องๆนะ ซึ่งสนับสนุนช่องมีแสบ Channel ของเรานะครับ คือผมเป็นช่องเล็กๆนะ ผมก็บอกเลย แต่ผมก็ ไม่ fake อะไม่ fake คือผมพูดตามข้อเท็จจริงทุกอย่าง ดีก็ดี ไม่ดีก็ไม่ดี วันไหนตกได้เยอะก็บอกได้เยอะ วันไหนตกได้น้อย <laughs> ก็ได้ก็ไม่เกี่ยวใครนะก็เกี่ยวเราเองนะ มันก็เกี่ยวกับหลายๆปัจจัยกุ้งไม่เข้ามาหาเราเราก็ไม่ได้เหมือนกัน อย่างวันนี้ผมก็ได้9ตัวเข้าขีดเอง หลายชั่วโมงมากเลยนะ หลายชั่วโมงมากเลย แต่ก็ไม่ได้ ก็ไม่เป็นไร ไว้เดี๋ยวครั้งหน้าค่อยว่ากัน อันนี้น้ำมันลึกด้วย บอกจริงบอกก่อน แต่นี่ก็ขนาดเขาเฉือนไปแล้วนะ ก็ยังใหญ่อยู่ คือออกเนี่ยมัน เข้าไปลึกลึกไปหน่อย มันไปอยู่ใกล้ๆกลางๆ อ๋อ ต้องให้มันเถิบถอยเข้ามาหน่อย เนี่ยจริงๆไปบ่อเนี่ยนะ บ่อตกกุ้งพละ เอาคันเบ็ด เท่าไหร่2 เมตร 10ไปตกยังโอเคเลยผมบอกฮะเหมาะเลยแหละจริง ไม่เมตร 80 2 เมตร 10เนี่ยแหละ ไปตกเนี่ยเหมาะ ใช่นะครับ คลิปนี้ผมก็ฝากให้กด ไลค์กดติดตามกดกระดิ่งในช่องมีแสบ Channel แล้วนะครับ แล้วคลิปหน้าเดี๋ยวเราค่อยเจอกันนะ คลิปนี้ผมเพียงแต่บอกว่าอีกหน่อยผมจะมีเบ็ดของผมเองแล้วนะซึ่งมาจำหน่าย แต่ตอนนี้ยังก่อนนะ คือผูกไว้ก่อน แล้วก็ test ก่อน ดีเมื่อไหร่ก็ถึงจะขาย นะครับถ้าไม่ดีก็ไม่ขายเลย แล้วดูกันนะว่ามันจะดีแค่ไหน คลิปนี้ผมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ